ที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้ขบวนเริ่มเคลื่อนย้ายแล้วครับ เริ่มมุ่งตรงสู่ทางเหนือไปจังหวัดเชียงรายเลยนะครับ
กระแสธารน้ำใจจากประชาชนทั่วประเทศยังคงหลั่งไหลไปช่วยพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายไม่ขาดสายนะคะ วันนี้พี่น้องชาวอำเภองาวจังหวัดลำปางก็ได้นำสิ่งของที่รับบริจาคจากประชาชนทั่วไปออกเดินทางเพื่อนำไปมอบให้กับชาวเชียงรายตั้งแต่เช้าโดยออกเดินทางจากบริเวณหน้าสมาคมกู้ภัยอำเภองาวค่ะ ทางด้านจังหวัดลำปางโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางก็ลำเลียงสิ่งของที่ชาวลำปางบริจาคมาขึ้นรถบรรทุกและเดินทางออกจากหน้าศาลากลางจังหวัดลำปางมุ่งหน้าไปจังหวัดเชียงรายเช่นเดียวกัน ทางด้านภาคเอกชนที่อาจจะไม่สะดวกในการเดินทางไปต่างก็ช่วยเหลือสนับสนุนในส่วนที่ตัวเองทำได้นะคะ อย่างเช่นที่ร้านกาแฟไร่มายมิ้นต์ซึ่งตั้งอยู่บนถนนลำปางงาวพื้นที่บ้านเสด็จค่ะใกล้ๆกับสภ.บ้านเสด็จเจ้าของร้านคืออาจารย์สมโพธิฟูใจก็ได้เปิดร้านให้บริการกับทีมกู้ภัยทั่วประเทศที่ได้เดินทางไปช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายและบางท่านก็กำลังเดินทางกลับให้แวะมารับประทานอาหารที่ร้านรวมถึงบริการเครื่องดื่มซึ่งถือเป็น signature ของร้านนั่นก็คือกาแฟสับปะรดได้ฟรีค่ะรวมถึงประชาชนที่นำสิ่งของเดินทางไปบริจาคให้ชาวเชียงรายก็แวะมารับเครื่องดื่มฟรีได้เช่นเดียวกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจในสังคมที่แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจนะคะว่าไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันจะรู้จักกันหรือไม่แต่เมื่อเกิดเหตุร้ายคนไทยก็ไม่เคยทิ้งกันนั่นเองค่ะ
แจกฟรีสับปะรดแจกฟรีมีทั้งน้ำผึ้งเดี๋ยวที่อยู่ในจานเป็นน้ำผึ้งนะครับ
ฮะฮะ
เป็นน้ำผึ้งแล้วก็มีปัตเวีย
ฮะ
แจกฟรีหมดนะฮะสำหรับกู้ภัยและทีมอาสาที่จะไปช่วยพี่น้อง
ฮะ
ชาวจังหวัดเชียงรายอันนี้น้ำผึ้งปัตเวียเป็นสับปะรดของ พืชเศรษฐกิจของลำปางเลยนะครับที่ตำบลบ้านเสด็จ
ขึ้นชื่อเลยใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ขึ้นชื่อเลยนะครับ นะฮะขึ้นชื่อเลยแล้วก็มีกาแฟสับปะรดด้วยฟรีหมด
ฟรีหมดเลยเนาะ
นะฮะฟรีหมดอาหารที่เรามี อาหารที่เราทำขายเนี่ยก็ฟรีหมดจะมีกะเพรารสจัดผัดแห้งข้าวผัดสับปะรดยำตะไคร้เม็ดมะม่วง
อืม ตอนนี้มาทานฟรีได้เลย
บาทานฟรีได้หมด
แต่แจ้งล่วงหน้านิดนึง
แจ้งล่วงหน้านิดนึงนะฮะถ้าไม่ทันก็สัก
อืม
2-3 ชั่วโมงก็ได้
โอเค
หรือถ้าเกิดไม่ทันมาจอดกินได้แต่รอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งใช้เวลาหน่อย
แต่ถ้าไม่ต้องการถ้าต้องการแบบว่ามากินมาถึงแล้วกินเลยแจ้งล่วงหน้าแต่ถ้าเกิดไม่รีบเร่งก็มากินที่นี่ได้
ถ้ามาเยอะหน่อยจำนวนคนเยอะหน่อยก็ล่วงหน้าสักนิดนึงอืม
ล่วงหน้าสักนิดหนึ่งเราจะเตรียมอุปกรณ์ให้เตรียมอาหารให้สดๆร้อนๆครับสดๆร้อนๆเลย
ครับผม โอเค